อ่ามองมาแล้วเราต้องขยับ
เออแต่กินแล้วค่อยขยับไง
เออกินแล้วค่อยขยับ นี่แต่เราให้พี่เพียวเปิดหม้อ เปิดหม้อไม่มีเปิงไม่มีข้าวสุก นี่อุ้ยน่ากินมาก หอม
กูต้องทำใช่ปะ
เออมึงทำ
นี่ตะเกียบ
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะว่า จะน่ากินแค่ไหน หนุ่มๆเร็วๆหนุ่มๆ <laughs> นี่นะคะดู เอาลงดิ
กินเป็นพิธีเนาะ
อ๋อ
เป็นไง
พิธีอะไรพี่สมโพธิ
โอ้ ลงให้หมดไปเลย
นี่ อือหือ อันนี้คืออะไร
ผลไม้กระเทียม
อ๋อ อือหือ หมูเด้งกินเยอะๆนะหมูเด้ง <laughs> เหมือนหมูเด้งอยู่นะ <laughs> หมูเด้ง อุ้ยดูครับ น่ากินมากคุณผู้ชม อือหือน้ำลายสอเลยอ่ะ นี่นะคะเชฟจะตอกไข่นะคะ
ชอบแบบไข่แบบเป็นก้อนหรือว่า
เอาไข่แบบไข่ออนเซ็นนะ ไข่ออนเซ็นนะรู้จักไหม <laughs> นี่
อยากเม็ดเยอะเยอะเม็ด
ตอนนี้นะคะก็คือแบบ ผู้จะพูดว่าผู้โดยสาร <laughs> ลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ปิดไว้ก่อนไหมเราใส่ผักก่อน
ใส่ผักไปเลย
ใส่ผักก่อนแล้วพอมันแบบพอมันอู้มันก็จะพอดีอะเนาะ มือเหมือนกีบหมูอยู่นะ <laughs> นี่ คุณพี่ทำอาหารเก่งเนี่ยคุณพี่เป็นเชฟหรือเปล่าคะ
เชฟบะ
<laughs> เชฟบาร์ในเชฟบาร์ดิ
บะเยอะเลยนะ
<laughs>
กินเยอะ
แต่งตัวเหมือนคุณไตรภพเลย
ๆแต่เหมือนอะไรนะ
<laughs> เหมือนคุณไตรภพ <laughs> ไม่รู้จักคุณอาไตรภพเหรอ
อ่ะอร่อยอะเหรอ
เออต่อยอะต่อยอะ ไม่แต่พูดเหมือนในนี่อยู่นะคนขับรถตู้อะ เสื้อชุดธีมดำเห็นปะคนขับรถตู้อะให้บ้านคนรวยอะเออเหมือนอยู่นะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์คะ <laughs> เหมือนทุกคนเลย
เหมือนทุกคนอยู่เป็นตัวเอง
ยกเว้นตัวเอง เออดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ
คือเราใส่เนื้อเต็มที่แต่ใส่ผักน้อยมาก
อ๋อเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพอมันแบบมันลงไปมันก็พอดี
เดี๋ยวผักยุบเดี๋ยวผักยุบ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปตัดผมมาเหรอคะ ตัดผมมาเหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์อ๋อ ดูครับดูอือหือ
วุ้นเส้นหน่อยไหมวุ้นเส้นหน่อยไหม
เอาวุ้นเส้นนิดนึงแล้วกันแต่วุ้นเส้นสักหน่อยสักหน่อย
นี่เนื้อสัตว์นี่ใส่หมดจานแต่ผักนี่
แต่ผักนิดเดียว เรามันเป็นสัตว์กินเนื้อ
นิดนึง
แล้วก็เดี๋ยวปิดไว้ให้มันอูอูก่อนแล้วก็ค่อยกิน
สรุปมันละอุก็คือล้นหม้อ
อุ้ย กลัวหม้อแบบเดือเดียงดังมากเลย นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมารอกันนะคะทุกคน ตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะเคลียร์เราจะรอจิ้มจุ่มรวมสุกก่อนแล้วเราก็จะมากินนี่ไหลบัวกุ้งสด
อันเนี้ยน้ำ
ไป น้ำจิ้มนี่นะคะนี่โอ้อยากให้ทุกคนมากินคือมันแบบดีมากเจ้าของร้านน่ารักมากส้มตำน้องฝ้ายนะคะชื่อเดียวกับเราเลยนะคะเป็นพี่น้องกันจริงๆอะ
อันเนี้ยกินกับไก่ย่าง
<laughs> พี่ละเหนื่อยใจกับน้องมากเลยนะขอบคุณ
เหนื่อย
พี่เพียวนะคะที่วันนี้พามาแนะนำร้านดีๆ นี่เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวร้านไหนรอติดตามชมนะคะกินก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายแฟนคลับก่อน
บ๊ายบายค่ะขอกินแล้วค่ะบาย